โอ้ย โอ้ย ดอกจะมาแบบนี้ครับโอ้โห มาแฟนๆครับพาแฟนๆมาดูศึก RWS ครับวันเสาร์ที่ 23 มีนาคมแล้วครับ 2567 นะครับ วันนี้พาแฟนๆมาดู คู่ที่ น่าจะเป็นคู่ 3 ครับโอ้ ขอแพ้นี่เป็นคู่ 2 ของรายการครับ นักชกมุมแดงกางเกงสีขาวแดงนี่จากอาเซอร์ไบจานครับ สำหรับอาคีฟวีนัมมวยไทยครับ วันนี้เจอกับเพชรสามารถศิษย์เจ๊ปริมครับนักชกจากไทยเรากับกาญจนบุรีครับ ไปกันที่พิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์ครับแฟนมวยครับ ดูจบแบบไหนครับแฟนๆครับโอ้โหนักชกจากอาเซอร์ไบจานรายนี้นี่ เรียกว่าออกอาวุธได้ค่อนข้างเร็วเลยครับ ไปชมเกมบนเวทีแล้วแฟนๆครับ โอ้ย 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 สวัสดีแฟนๆทางช่องดูมวยด้วยนะครับ นี่พามาดูศึก RWS ครับก็ เป็นอีกหนึ่งนัดครับที่คู่มวยนี่ถือว่าน่าดูเลยครับไม่ว่าจะเป็นจอมโหดมีจอมพรัญชัยครับป้องกันแชมป์ด้วยครับ แล้วก็นักชกหญิงอย่างกำไรเพชรครับ พาไปดูครับแต่ตอนนี้นี่นักชกไทยเราครับ ยกแรกครับรอแรกมันจะไม่รอดครับโยนเข่าไม่ถึงครับเอาครับ ได้เหลี่ยมได้ทรงมากรรมการบอกว่าปิดกติกาครับจังหวะนี้ไปขัดขาครับสำหรับเพชรสามารถครับ นักชกจากกาญจนบุรีครับ นี่เจอกับนักชกจากอาเซอร์ไบจันครับลูกศิษย์ของเมดิซาตูครับ แห่งค่ายวีนัมมวยไทยพัทยาครับ โอ้ย โอ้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  โดนเป็นชุดครับโดนเป็นชุดครับโอ้รอดไม่รอดครับ เอา มาดูโด โอ้สุดยอดครับ อย่างสบายครับเพชรสามารถครับ หลายยกแล้ว น่าจะรอดไปได้ครับยกนี้ หมดยกแรกครับ เดี๋ยวไปดูคะแนนครับแฟนๆครับ นี่ครับเช็คเรตติ้งซะหน่อยครับ มาแล้วคะแนนยกแรกครับในฐานะนักชกจากอาเซอร์ไบจานครับ ชนะไป 19-3 เสียงครับแฟนๆครับ มาแฟนๆครับ ลุ้นกันต่อครับยกที่2ครับ ลุ้นกันว่าจะครบยกหรือไม่ครับ คะแนนเมื่อสักครู่นี้อย่างที่เห็นเลยครับเป็นทางด้านของอาคริสครับ นักชกจาก อาเซอร์ไบจานครับชนะไป 19-3 เสียงครับขณะที่เพชรสามารถนี่ต้องเปิดเกมเดินแล้ว ต่อไปชมเกมบนเวทีนะครับแฟนๆครับรอดไม่รอดครบยกไม่ครบยกจับตาดูครับ โอ้ยก็มาดีครับ เอาว่ะ โอ้ โอ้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  เฮ้ย เอา แหมจะ เข้าไปจับครับจังหวะมันก็มันขาดเกินครับเพชรสามารถครับ แต่ก็ยังคงมีความมุ่งมั่นตั้งใจครับ แต่ยอมรับว่า อาคลิปนี่แกพลิ้วเหลือเกินครับนี่ครับกรรมการต้องเตือนครับ มีเยอะจนเกินไปครับยก2เท่านั้นครับ โยนเข่าโอ้หมัดซ้ายหมัดขวาโอ้ย โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บหนักครับเจ็บหนักครับวันนี้เพชรสามารถ โอ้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  โอ้ โอ้เดินมาโดนจริงๆครับแม่ โอ้ย ช่วงท้ายปลายยกแล้วครับ เหลือจะเชื่อครับยืนอยู่ครบยกได้เฉยเลยครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูคะแนนนะแฟนๆครับ ตามนี้ครับคะแนนครับก็แพ้ไป2ยกรวดครับยากแล้วครับงานยากของเพชรสามารถเลยครับ
And final totals for all three judges score red 20, blue 18.
อ่ะ ดูยกที่3ครับ แฟนๆทางช่องดูมวยฮะ ว่าวันนี้นี่จะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าเพชรสามารถ2ยกนี้แพ้ทั้ง2ยกเลยครับ มาดูว่ายก3อย่างน้อยตั้ง1นับแหละครับ คะแนนนี่ก็20-18ครับ เอาพยายามที่จะเข้าไปปั้มตีครับแต่ชมเกมบนเวทีครับดูว่าเพชรสามารถจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ครับพลิกกลับมาได้หรือเปล่าครับ2ยกเป็นรองแพ้ทั้ง2ยกครับ โอ้โอ้โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ออกอาการไม่ดีเหมือนกันครับ เอ้ย โอ้ย ดอกจะมาแบบนี้ครับโอ้โห เอาไม่เอาแล้วครับ โดนเข่าลอยทีเดียวไม่เอาเลยครับโอ้โห โอ้ยโอ้โห เตะน็อกเลยหรือเปล่าครับเพชรสามารถอ่อนแรงไปแล้วครับ โอ้ย เอาใจช่วยแฟนๆครับดูว่าจะครบยกหรือไม่ฮะ โอ้ย ยังบอกให้เดินครับโอ้ย โอ้ย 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 หมดสภาพแล้วครับ โอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้โหเหลือเชื่อครับ อ่ะเดี๋ยวรอชูมือครับแฟนๆครับ อ๋อไม่มีปัญหาแล้วครับเป็นทางด้านของอาทิตย์กุรุซาลา วีรมวยไทยครับเอาชนะคะแนนไปขาดลอยครับ ขอบคุณการรับชมครับทางช่องคนดูไว้ครับแฟนๆครับ นี่คือศึก RWS ครับวันเสาร์ที่ 23 มีนาคม 2567 ครับเดี๋ยวเราติดตามคู่ต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ